รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูวันนี้เราออกนอกเมืองมาเที่ยวบ้านสวนกันสักหน่อย
ต่างจังหวัดแน่
พี่เชษ สไมล์ บัฟฟาโล
นี่หลายๆคนมีการแชร์ภาพเขาในโซเชียลเมื่อประมาณสักสองสามเดือนที่ผ่านมาว่าจากเป็นศิลปินที่มีเพลงดังมากมายอยู่ดีๆเขาบอกว่า
คุณรู้เรื่องเพลงเขาเพลงอะไรบ้าง
เลิกพูดได้ไหม
เออเลิกพูดได้ไหม
เกินไป
เลิกพูดได้ไหม ฉันดีเกินไป นั่นรู้เหตุผลที่ไม่ได้
คุณบอกมีเพลงดังมากมายแล้วคุณบอกคุณไม่รู้ได้ยังไง
ฟ้ายังฟ้าอยู่เนาะ
แต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่ได้ร้องเพลง
อันนี้คือชีวิตของเขาที่เขาใช้อยู่ในทุกวันนี้
ใช่
แล้วก็บอกว่าทำเพื่อสังคม เขาเจอความสุขที่แท้จริง
ไม่คุณน้าถามว่าทุกวันนี้เขาร้องเพลงอยู่ไหม
เขาร้องเพลงไหมก็บอก
ร้องบ้างเวลาแบบว่ามีมีงานเล็กๆน้อยๆเขาก็ไปบ้างแต่ว่าละครละครงานอะไรเขาไม่เอาเลย
อ๋อเมื่อก่อนเขาเล่นละครด้วยเหรอ
เมื่อก่อนมีบ้างหนังใหญ่ละครละครแต่นี้เขาไม่เอาเลยแต่ว่าใช่
เท่ากับว่าหลักๆคือมาทำ
มาอยู่บ้านสวน
บ้านสวน
ทำนานะฮะดูแลเด็กนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นไง
เนี่ยเด็กๆเล่นอะไรกันเต็มเลย
พี่เชษ
ฮัลโหล สวัสดี
อภิเชษฐ์สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่คือ
สวัสดีลุงลุงป้าป้ากันได้เร็ว
ป้าโอ้ลุงป้าป้ามางี้มางี้
ตามมานี่มา
น้าค่ะ
ทำอะไรอยู่พี่
เชิญครับเชิญตรงนี้ครับพอดีให้เด็กเด็กๆเขาช้อนแหน
ช้อนแหนไปทำอะไรอ่ะพี่
เอาไปเป็นปุ๋ยไปเป็นปุ๋ยแล้วเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้
อ๋อ
พี่ขึ้นเองได้ไหมเนี่ย
ใช่ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
อันนี้เป็นบ่อน้ำธรรมชาติ
ใครมีเรี่ยวแรงดึงดึงหัวจับหัวเรือก็ได้โอ้โหแรงดีขนาดนี้
แรงดีมาก
ปลูกข้าวปะ
โอ้ยครับ
ปลูก
พี่เชษฐ์สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
พี่โอ๋พี่โหน่งพี่รถ
คุณไปทำอะไรอยู่ในน้ำคุณไปทำอะไรอยู่ในน้ำคุณทำอะไร
ผมคือกิจกรรมเด็กๆเนี่ยจะมีตลอดไม่ว่าจะลงทานอย่างเดียวคือเราจะมีว่าให้เขารู้จักการเกษตรว่าอยู่แบบเขาเรียกอยู่แบบหลักพอเพียงแล้วอยู่กับธรรมชาติให้เป็น
ผมผมถามนี่ก่อนไอ้ตรงเนี้ยพี่คุณเชษฐ์ได้มายังไงที่ดินแปลงนี้ทำไมถึงมาอยู่ที่ดินแปลงนี้ได้
ตรงนี้
เออยังไง
ตรงนี้มันเป็นที่โบราณโบราณตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนี่ว่าพ่อแม่เขาอยู่อีกที่แล้ว
คุณเป็นคนจังหวัด
ชลบุรีครับอำเภอพนัสนิคม
คือเมื่อก่อนพี่อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพก็จะมีมีบ้านมีโรงเรียนด้วยสร้างโรงเรียนไว้โรงเรียนก็
โรงเรียนคือ
โรงเรียนสอนดนตรีอะไรต่างๆมันก็จะย่ำแย่มันก็เริ่มเจ๊งแล้วล่ะเพราะเราเองเราไม่ค่อยได้ดูแล
ก็ซื้อตึกซื้ออะไรไว้
ครับก็เป็นตึกแบบมันก็เป็นสี่ชั้นมีชั้นลอยไว้กินเหล้าสมัยก่อนอะไรเงี้ย
พี่อย่าบอกว่าพี่ขายหมดเลย
ขายหมดเลยครับผมผมไม่สนใจละตอนหลัง
บ้านที่กรุงเทพก็ขาย
ขายหมดเลยขายบ้านเป็นหลัง
โรงเรียนอีกขายไปหมดเลย
ขายหมดละ
แล้ว
กลับมาอยู่นี่
เออทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่นี่
เพราะว่าคืออยู่ใกล้แม่หนึ่งอย่างสำคัญเลย ดึงอ่าแล้วก็พอดีตอนนั้นก็เลิกกับแฟนด้วยก็เลยไม่มีภาระอะไร
แต่บ้านหลังนี้พี่เป็นคนลงมือสร้างด้วยตัวเองเลย
ผมลงมือสร้างเองในเรื่องที่ต่อมาต่างๆตอนแรกผมยังไม่เป็นเลยเลยไงผมต้องจ้างช่างมาทำให้ให้มีห้องนอนก่อนตอนแรกๆมันยังไม่มีแต่ตรงนี้ผมสร้างเองเนี่ยตรงที่เป็นขนำ
ศาลากลางน้ำ
ศาลากลางน้ำ
อันนี้เป็นน้ำธรรมชาติ
เขาเรียกเป็นขนำใช่เป็นน้ำที่ผมทำขุดแป้นเนี่ยหมดเลยแต่ก่อนมันไม่มีอะไรเลยไม่มีต้นไม้
ขุดเอาขุดเอง
ก็จะเอาแมคโครมาแต่ก่อนมันผมเหลือทุนมาไงผมมีทุนมาจากการขายบ้านอะไรต่างๆผมว่าขายอยู่ธรรมชาติ
เอาขายที่นู่นมาเลย
แต่ผมจ้างเฉพาะที่มาปรับแปลนพื้นที่แต่นอกนั้นเราต้องทำเองเพราะอันนั้นมันซื้อไม่ได้อย่างเช่นต้นไม้เราซื้อไม่ได้เราต้องเราต้องปลูกเองมันถึงจะแข็งแรงแล้วซื้อต้นไม้มาไอ้ซื้อต้นไม้สำเร็จรูปมันทั้งแพงสองคือไม่ไม่ทนเราก็ปลูกเองปลูกสร้างจนมันวันนี้มันจะอบอ้าวเลยเพราะว่าคือฝนจะตกวันนี้จะฝนมีมีพายุเข้ามา
ผมผมผมถามคุณหน่อยครับแล้วเมียคุณอยู่ไหน
เมียไม่มีนะครับ
แล้วคุณอยู่กับใคร
ก็ผมจะนอนอยู่คนเดียวแล้วก็จะอยู่เป็นแบบว่าที่สมถะอยู่ของผมได้อะผมไม่ต้องไป
แอร์มีไหมแอร์ร้อนเดี๋ยวเข้าไปหน่อย
ไม่มีไม่มีครับ
แอร์ก็ไม่มี
เดี๋ยวก่อนนะจากนักร้อง
ยุงมีไหม
ยุงก็มีแต่ผมมีมุ้งกันไงผมมีมุ้งกันยุง
ไข้เลือดออกไหมไข้เลือดออก
ไม่มีไม่เคยเป็นไข้อยู่งี้บรรยากาศมันคือว่าอากาศจะดี
แต่เขามีหมาอยู่ด้วยหลายตัวกัดนะ
เป็นบอดี้การ์ด
มีหมากระมุ้ง
แล้วเดี๋ยวดูซิว่าต้นไม้ที่คุณลงมือปลูกเองทีละต้นทีละต้นนี่ผ่านไปกี่ปีแล้วเดี๋ยวดูต้นไม้ใหญ่ขนาดไหน
นี่คือต้นไม้ตรงนี้คือปลูกมาเนี่ยเป็นหลักไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีแต่ทั้งหมดจะปลูกไปแต่ละที่ที่มันรวมแล้วมันสิบกว่าปี
แล้วคุณมาอยู่นี่นานยังเนี่ยประมาณ
ผมอยู่มาก็เจ็ดปีเหมือนกันแต่ว่าคือต้นไม้นะปลูกก่อนบางบางโซนน่ะมันจะปลูกเป็นหลักสิบกว่าปีแต่ว่าผมมาอยู่จริงๆเนี่ยมันเจ็ดแปดน่าจะเข้าปีที่เก้านี้ละ
อยากขอดูบ้าน
พูดซะจนอยากเห็นว่าแบบว่าจากตรงนั้นน่ะแล้วมาอยู่ตรงนี้อยู่แบบไหน
แล้วแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ทำอะไรคุณมีอะไรทำอยู่ที่นี่
ได้เดี๋ยวผมพาดูพี่จะเริ่มจากไหน
ขอไปดูบ้านก่อน
เลย
แต่เดี๋ยวก่อนช่วงหน้า
ก่อนจะไปดูบ้านครับมีของมาให้เจ้าของบ้านก่อนเป็น gift set พรีเมียมครับจากสีฟันเดนทิสเต้ครับ
ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
เขียวสดชื่น
เขียวเลย
ดูสิ
ทั้งหมดกี่ไร่
ทั้งหมดตรงนี้สิบไร่ครับผม
สิบไร่
ตรงไหนสิบไร่
หมดเนี่ย
แต่ตรงหน้าถนนมาเลยอ้อมไปหลังนู้นไปแล้วก็อ้อมมานี่มานี่
อ๋อคือบริเวณบ้านพี่ตรงนี้คือสิบไร่
เดี๋ยวเรามาพาคุณหนุ่มเดินทั้งสิบไร่นี้
ตบปาก
จริงๆต้องเดิน
ผมมีโดรนมันเอาโดรนขึ้นถ่ายให้เห็นเลยผมเตรียมพร้อมมาแล้ว
เทคโนโลยีปาปาพี่ปา
พวกคุณไม่ไปหรอก
ปาปาปาเชิญ
คุณไปเดี๋ยวผมไปจะสำรวจอยู่ข้างนอกให้
โอเคโอเคปา
เอางั้นเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเข้าไปด้วยไปไปเข้าไปเลย
เชื่อพวกมันพี่ไปฟังเลยพวกมันมากเลย
ตอนแรกแม้กระทั่งเป็นศิลปินเป็นนักร้องอยู่ดีๆมาเป็นชาวไร่ชาวสวนคนก็หาว่าพี่บ้าอยู่แล้ว
คุณเปิดธรรมะให้ต้นไม้ฟัง
อ่ามันมีวิธีหนึ่งคือผมลอง
นี่คือไปกันใหญ่หรือเปล่าเนี่ยทำอะไรอยู่นี่คนเดียวไม่ค่อยมีใครคุยด้วยใช่ไหม
มันเก็บหมดไง
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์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 